บทที่ 20 หมู่บ้านโปชิ ขอบคุณที่เตือน แต่เราต้องไปหมู่บ้านโปชิ กู่จือซางโบกมือขอบคุณเด็กชายสำหรับความเมตตาของเขา แล้วเดินต่อไปยังยอดเขา เมื่อเห็นว่าพวกเธอไม่ฟังคำเกลี้ยกล่อม เด็กชายภูเขาร่างผอมจึงกังวลเล็กน้อย แต่เมื่อคิดถึงตำนานของคนรุ่นเก่าบนภูเขาเขาก็ไม่ได้ติดตามไป หลังจากเห็นฉากนี้หมู่บ้านโปชิสถานที่ที่ฟังดูแปลกๆได้สร้างความลึกลับในใจของผู้ชมในห้องถ่ายทอดสด ในตอนสุดท้ายของรายการ ตากล้องที่ดูแลการถ่ายทำกู่จือซาง มีความเข้าใจเกี่ยวกับความเร็วและความแข็งแกร่งทางร่างกายของเธอ แต่เขาคิดว่าเขายังคงประเมินเธอต่ำไป บนถนนบนภูเขาที่ยากลำบากเช่นนี้นักแสดงหญิงดูเหมือนว่าจะอ่อนแอ แต่เธอกลับเดินได้เหมือนเดินบนพื้นราบ พวกเขาใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงในการปีนขึ้นไปบนจุดชมวิวบนยอดเขาโปโป เมื่อผู้ติดตามอีก2 คนนั่งบนม้านั่งหินหายใจหอบ กู่จือซางซึ่งลมหายใจดูปกติเดินไปที่ขอบของแท่นชมวิว เธอพบว่ามุมมองที่นี่สวยมากอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่ามันถูกสร้างขึ้นไม่ใช่จากธรรมชาติ จากตรงนี้สามารถมองเห็นยอดเขาด้านข้างที่ทอดยาวทั้งสองด้านของอีกด้านหนึ่งและภูเขาทั้งลูกดูเหมือน ราวกับมังกรที่กำลังขดตัวไปมา ภูเขาที่เป็นลูกคลื่นคือหลังมังกรและที่ปลายสุดของขอบเขตการมองเห็นที่ปกคลุมไปด้วยเมฆและหมอก สามารถมองเห็นทะเลสาบเล็กๆได้ไม่ชัดเจน ส่วนหางของมังกรจมอยู่ใต้น้ำ เวลานี้เป็นเวลาบ่ายโมงดวงอาทิตย์สีทองส่องแสงด้านที่มีแดดจ้าของภูเขาโปโป กู่จือซางสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่า ภูเขานี้มีเส้นเลือดมังกรและยังเป็นเส้นเลือดที่มีโชคลาภรุ่งเรืองเป็นพิเศษอีกด้วย จากมุมมองของเธอพลังชีและโชคของเส้นเลือดมังกรนี้ก่อตัวขึ้นอย่างน้อย 1,000 ปี ในอาณาจักรเซี่ยยังคงเป็นสังคมศักดินาเมื่อไม่กี่ร้อยปีก่อน มีทั้งเจ้าชายและแม่ทัพใหญ่ โดยทั่วไปสถานที่แบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยม สมบัติทางธรณีที่มีเส้นเลือดมังกรอยู่ภายใน จะถูกบันทึกโดยปรมาจารย์ทางธรณีที่มีหน้าที่ค้นหาตำแหน่งของสุสานของจักรพรรดิ พวกมันถูกใช้เป็นที่ตั้งของสุสานของราชวงศ์ จากมุมมองของปรมาจารย์ฮวงจุ้ย เส้นเลือดมังกรของภูเขาโปโปเป็นหนึ่งในภูมิประเทศที่ดีที่สุด และเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ถูกครอบครอง กล่าวอีกในหนึ่งควรมีสุสานขนาดใหญ่ที่นี่ ท่าทางของกูจือซางกลายเป็นเรื่องจริงจังมากขึ้น ทันใดนั้นเธอก็หยิบเข็มทิศสีทองเก่าๆออกมาจากกระเป๋าเป้ด้านหลัง ซิงหลานซื้อสิ่งนี้ที่ร้านขายเครื่องหอมเพื่อเป็นของขวัญให้เธอ ในขณะนี้กูจือซางกล่าวว่า ภารกิจในครึ่งหลังต้องหาหมู่บ้านโปชิให้ได้ก่อน จริงๆแล้วทางทีมงานรายการได้บอกใบ้เราไว้ชัดเจนแล้วว่าให้หาที่ร่มที่สุดในเขาโปโป เขาโปโปก็คือเส้นสายมังกรทั้งเส้น ทิศใต้เป็นหัว ทิศเหนือเป็นหาง เพียงหาช่องลมของเส้นโลหิตมังกรให้เจอ ท่านจะพบสถานที่อันร่มรื่นที่สุดของภูเขาโปโป ช่องลมคืออะไร เชื่อกันว่าในห่วงจุ้ยชูชูภูเขาที่มีเส้นเลือดของมังกรเพื่อรวบรวมพลังงานและหล่อเลี้ยง ในขณะที่มังกรมีหัวมังกรและเส้นเลือดมังกรจะทำให้ปราดเปรียวมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีสถานที่ลึกลับที่เรียกว่าหลงตุนเฟิงและเขี้ยวมังกร ตำแหน่งนั้นเป็นสถานที่ที่ไม่เสถียรที่สุดในภูเขาทั้งหมด มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้ง บรรยากาศของภูเขาจะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศและทิศทางลมในแต่ละวัน นักปีนเขาที่ปีนเขามักจะเจอประสบการณ์นี้ เมื่อเข้าสู่ภูเขา ภูเขามีเมฆมากและอากาศเย็น อุณหภูมิจะสูงขึ้นหลังจากนั้นไม่นานหรือเมื่อปีนเขาจู่ๆก็มีฝนตก นี่คือการเปลี่ยนแปลงของชี่ที่ช่องลม ตราบเท่าที่คุณพบช่องลม คุณก็จะพบสถานที่ร่มรื่นที่สุดบนภูเขาในทางฮวงจุ้ย กู่จือซางเปิดหน้าปัดบนเข็มทิศ แล้วลากเข็มทิศด้วยฝ่ามือและใช้ปลายนิ้วสะบัดเบาๆ เข็มแม่เหล็กสีทองแดงบนหน้าปัดเริ่มหมุน เมื่อมันหยุดอย่างช้าๆมันก็ซ้อนทับกับเส้นสีแดงของเทียนฉีซึ่งชี้ไปยังทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ผู้ชมไม่เข้าใจอะไรเลยแต่พวกเขาได้ยินกู่จือซางพูดว่า ฉันพบแล้ว หลังจากวางเข็มทิศแล้วกู่จือซางก็ก้าวเท้าและเดินไปยังทิศทางหนึ่งบนภูเขา ตากล้องที่อยู่ข้างหลังเขาหยิบกล้องของเขาและตามไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งพวกเขาไปไกลเท่าไหร่สภาพแวดล้อมโดยรอบก็ยิ่งเลวร้ายลงเท่านั้น ไม่มีแผ่นหินอยู่ใต้เท้าของพวกเขาถนนก็เต็มไปด้วยดินเดินอยู่นานก็ไม่เจอใคร ในขณะที่ผู้ชมในห้องออกอากาศถามว่า กู่จือซางหลงทิศหรือเปล่า และบางคนกังวลว่าพวกเขาจะหลงทางหากเข้าไปในภูเขาลึกเกินไป หลังจากนั้นอีก10 นาทีในที่สุดบ้านดินและหินก็ปรากฏขึ้นในสายตาของกู่จือซางคนอื่นๆผ่านร่มเงาของต้นไม้ในภูเขา ทันใดนั้นเสียงผู้ชมก็ฮือฮาขึ้น กู่จือซางก็เห็นร่างบนเส้นทางเล็กๆด้วยกล้องวิดีโอชายหนุ่มสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาและเห็นด้านข้างของพวกเขาหลังจากโผล่พ้นพุ่มไม้ เมื่อเขามาเจอการจ้องมองของกู่จือซางเขาก็สั่นด้วยความตกใจ เป็นผู้แข่งขันหมายเลข2ไปซี กู่จือซางโบกมือให้เขาเคลื่อนสายตาที่ยิ้มแย้มของเธอลงไปที่เท้าของไปซี หมายเลข2ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจัง มีเม่น2-3ตัวที่เท้าของเขาตัวที่ใหญ่ที่สุดอ้วนเท่าครึ่งลูกฟุตบอล มันก็น่ากลัวเล็กน้อยเมื่อมองดู เสียงของไปซีแผ่วเบามากคุณ สวัสดี กู่จือซางทำหน้างง มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อมองเม่นตัวใหญ่ที่เท้าของชายหนุ่มด้วยดวงตาสีเข้มและความระมัดระวังเล็กน้อย เธอเดินไปที่ประตูหมู่บ้านโดยไม่พูดอะไร ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันไม่กี่คนไม่เป็นที่ถกเถียงในฤดูกาลที่3ของเปิดโลกวิญญาณ ไปซีเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ทุกคนรู้จักดีว่าเป็นผู้มีพลังจิต เขาได้แสดงความสามารถที่น่าทึ่งในการเชิญอมตะ ตั้งแต่ซีซั่นแรกและมีเม่นรอบตัวเขาในแต่ละครั้ง แม้ว่าเขาจะพูดตรงๆว่าเขาไม่รู้วิธีทำนายโชคชะตา แต่ความนิยมก็ยังสูงมากอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแมตช์ของทีมตอนนี้ ตั้งแต่วินาทีที่ไปซีเข้าไปในภูเขาเม่นตัวใหญ่ก็ออกมาพร้อมกับเม่นตัวเล็กกลุ่มหนึ่ง พวกมันเดินนำหน้าเขาไปตลอดทาง ฉากที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์นี้ทำให้ความนิยมในการถ่ายทอดสดของเขาพุ่งสูงขึ้น คะแนนเขากระโดดขึ้นเป็นอันดับ2ในห้องถ่ายทอดสดของเขา ผู้ชมบางคนที่ศึกษาสัตวิทยาพูดตรงๆว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เม่นธรรมดาจะโตได้ขนาดนี้ พวกเขาขี้อายมากและจะกลัวทุกการเคลื่อนไหวนี่มันเหลือเชื่อมาก กูจือซางไม่ทราบการแสดงความคิดเห็นที่ร้อนแรงในห้องถ่ายทอดสดทั้งสองช่อง ถ้าเธอรู้ เธอก็จะยิ้มอย่างเฉยเมย เพราะเธอรู้ว่าเม่นตัวใหญ่ที่อยู่ถัดจากไปซีเป็นวิญญาณที่บำเพ็ญตบะเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่สามารถเรียกว่าสัตว์วิเศษได้ ไปซีก็ไม่ใช่ไปเซียนเอ๋อตัวจริงยังมีคนอื่นอีก เธอยืนอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเมื่อเธอเห็นธงที่มีโลโก้ของกลุ่มโปรแกรมเปิดโลกวิญญาณที่ปักไว้ที่นั่น เธอรู้ว่าเธอพบสถานที่ที่ถูกแล้ว หมู่บ้านโปชิอยู่ใกล้ช่องลมของมังกร กู่จือซางยังคงถือเข็มทิศอยู่ในมือ ด้วยเหตุผลบางอย่างเข็มแม่เหล็กบนพื้นผิวของเข็มทิศสั่นมากขึ้น ยิ่งเข้าใกล้ประตูหมู่บ้านโปชิที่ทรุดโทรมราวกับว่ามีออร่ารบกวนสนามแม่เหล็กรอบๆมัน มีเหตุผลว่าเส้นเลือดมังกรเป็นสถานที่ที่ง่ายที่สุดในการหาจุดกลางสมบัติธรณี แต่โดยรอบรัศมีของที่นี่ก็ราบรื่นเช่นกัน สิ่งที่แสดงออกมาก็คือจุดเน้นที่ทางรายการใบ้ เจ้าหน้าที่ก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รอให้เธอตรวจสอบเสร็จและพูดว่า ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข7กูจือซาง คุณเป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่มาถึงทางเข้าหมู่บ้าน และคุณจะได้รับ1คะแนนตามกฎการแข่งขัน กรุณาไปที่พื้นที่รอเพื่อพักสักครู่และรอผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ เมื่อผู้เข้าแข่งขันคนอื่นมาถึงแล้วพวกเขาจะเข้าไปในหมู่บ้าน เมื่อกู่จือซางเข้าไปในโรงเก็บของที่สร้างโดยกลุ่มทีมงาน เธอสามารถเห็นชาวบ้านใกล้ทางเข้าหมู่บ้านและเฝ้าดูพวกเธออยู่ข้างใน เห็นได้ชัดว่าเป็นสังคมสมัยใหม่ แต่ชาวบ้านในกลุ่มภูเขานี้ยังคงมีชีวิตอยู่เมื่อหลายสิบหรือหลายร้อยปีก่อน สวมแจ็คเก็ตและกางเกงขายาวทรงหลวมๆ ผู้ชายถือไม้เท้าและผู้หญิงสวมผ้าคลุมศีรษะดูเต็มไปด้วยฝุ่น เงียบงันไร้ชีวิตชีวา นี่คือความคิดแรกของหมู่บ้านแห่งนี้ที่ผุดขึ้นมาในความคิดของเธอ ผู้อำนวยการหลี่เฉิงเหอเดินเข้ามาโดยเอามือไพล่หลังและน้ำเสียงของเขาดูชื่นชม ตามที่ผมคาดไว้ผมรู้ว่าอาจารย์กู่ต้องเป็นที่หนึ่ง นับตั้งแต่ที่เขากับเกาจี้เห็นความสามารถของกู่จือซาง เขาก็กลายเป็นแฟนคลับตัวยง บางครั้งเมื่อเขาเห็นคำพูดของกลุ่มแอนตี้กู่จือซางบนอินเทอร์เน็ตเขาจะต่อสู้และช่วยแก้ต่างแทน ในขณะเดียวกันก็แอบคิดในใจว่าคนเหล่านี้ไม่รู้ว่าอาจารย์กู่นั้นทรงพลังเพียงใด เขาลดเสียงลงและพูดว่า อาจารย์กู่คุณไม่คิดว่าคนในหมู่บ้านนี้แปลกไปหน่อยเหรอ ตาของพวกเขาน่ากลัว กู่จือซางดูงุนงง ทีมงานของคุณไม่ได้เป็นคนเลือกสถานที่หรอกหรือ ลี่เฉิงเหอยิ้มช้าๆเขาพบหมู่บ้านโปชิแห่งนี้โดยบังเอิญ เมื่อเขาเลือกสถานที่บนอินเทอร์เน็ตและคัดกรองสื่อ คนในท้องถิ่นบางคนกล่าวว่า มีกลุ่มคนดังกล่าวอ้างว่าเป็นผู้พิทักษ์บนภูเขาโปโป ซึ่งอาศัยอยู่ในภูเขาตลอดทั้งปีพวกเขาลึกลับมาก ในตอนแรกทีมงานรายการได้ค้นหาหมู่บ้านบนภูเขาแห่งนี้เป็นเวลา2 วัน หลังจากพบมันในที่สุด และแม่ยากหัวหน้าหมู่บ้านก็ตกลงที่จะให้พวกเขาไปที่หมู่บ้านเพื่อสำรวจ ลี่เฉิงเหอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่เขาคาดไม่ถึงว่าเมื่อพวกเขามาจริงๆ ชาวบ้านจะมองพวกเขาด้วยสายตาเช่นนั้น หลังจากนั้นไม่นานซุนอี้ชิงเป็นคนที่3ที่มาถึงทางเข้าหมู่บ้าน เมื่อเขาเห็นกูจือซางและไปซีซึ่งรออยู่ที่นี่แล้ว เขาก็ขมวดคิ้วดูไม่มีความสุข หมายเลข9เฮมิตูเป็นอันดับ4หมายเลข14ไหหงและหมายเลข6เดซี่ มาถึงทางเข้าหมู่บ้านเกือบพร้อมกันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันที่เหลืออีก3คนล้มเหลวในการผ่านความท้าทายรอบแรกและถูกหักคะแนน หลิวผู้ดำเนินรายการกล่าวว่า ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นและท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง ผู้เข้าแข่งขันทั้ง9คนมาถึงทางเข้าหมู่บ้านโปชิแล้ว เขาพร้อมที่จะเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อสังเกตการณ์ ไม่ว่าพวกเขาจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้หรือไม่เราจะรอดูกัน หลังจากพูดจบชายวัยกลางคน2คนที่ยืนอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านก็เปิดประตูหมู่บ้าน และมีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา โครงสร้างพื้นฐานในหมู่บ้านยังไม่สมบูรณ์เกือบทั้งหมด เป็นบ้านชั้นเดียวปลูกระเบื้องโคลน เมื่อทีมงานรายการเข้าไป ชาวบ้านเหล่านี้ยืนห่างๆที่ประตูบ้านหรือมองออกไปนอกตัวบ้านจากหน้าต่าง การจ้องมองแบบนั้นไม่เป็นมิตรอย่างแน่นอน ทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัว กู่จือซางเหลือบมองเข็มทิศในมือเข็มชี้บนนั้นยุ่งเหยิงไปหมด มันก็วนเป็นวงกลมบนหน้าปัดเธอพบว่าพื้นที่ของหมู่บ้านนี้คือสถานที่อันเป็นมงคล ใบหน้าและดวงตาของชาวบ้านทุกคนเต็มไปด้วยความอมทุกข์และไร้ชีวิตชีวา ซึ่งเป็นเรื่องแปลกจริงๆท่ามกลางฝูงชนมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดูดนิ้วถักเปียบิดเบี้ยวและใบหน้าเล็กสกปรก เธอเป็นหนึ่งในชาวบ้านไม่กี่คนที่ดวงตาสว่างใสยืนถัดจากแม่ของเธอ เธอมองกล้องที่เจ้าหน้าที่รายการถืออย่างขี้อายและอยากรู้อยากเห็น แม่คะกล่องดำนั่น เธอชี้ไปที่กล้องราวกับว่าเธอต้องการจะมองใกล้ๆแต่แม่ที่อยู่ข้างๆเธอเปลี่ยนสีหน้ากระทันหัน ดึงเด็กหญิงตัวน้อยไปด้านหลังและตบเด็กอย่างแรงด้วยหลังมือ ใครบอกให้ลูกดูนั่น ใครอนุญาตให้ลูกไปตรงนั้น สาวน้อยถูกตีจนน้ำตาแตกทำเอาทีมงานรายการต่างมองหน้ากัน ลีเฉิงเหอกล่าวว่า นี่ ใครที่นำขนมมาก็แจกให้เด็กๆด้วย ก่อนที่เขาจะพูดจบชายที่อยู่ในห้องด้านหลังก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวและเดินออกมา เมื่อเห็นลูกสาวร้องไห้และภรรยาที่ดูตื่นตระหนก เขามองไปที่ทีมงานที่กำลังงุนงงและนึกอะไรบางอย่างได้ ความดุร้ายที่เรียกว่าความเกลียดชังปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขาจ้องมองไปที่กลุ่มชาวต่างถิ่นและกล้องที่อยู่ข้างหน้าเขา ทันใดนั้นก็หยิบค้อนขึ้นและพุ่งเข้ามา พวกแกมาทำร้ายพวกเราอีกแล้ว ชายคนนั้นพูดภาษาท้องถิ่น แต่เขาอาจบอกได้ว่าเขาเกลียดชาวต่างถิ่นมาก มีเสียงดังเกิดขึ้นกล้องตัวหนึ่งถูกค้อนทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ลี่เฉิงเหอและคนอื่นๆรีบวิ่งเข้ามาหยุดเขาดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความวิตก คุณทำอะไรน่ะ ต้องรู้ว่ากล้องตัวนี้ราคาหลายแสนและหัวใจของเขาคงแหลกสลายเมื่อมันถูกทุบ เขารู้สึกเสียใจ เขารู้ว่าเขาไม่ควรต้องมาทนทุกข์ทรมานในหมู่บ้านบนภูเขาที่ห่างไกลแห่งนี้ เพียงเพราะตำนานของภูเขาโปโป ชาวบ้านคนอื่นๆที่เฝ้าดูอย่างเย็นชา เห็นคนจากทีมรายการเข้ามาล้อมรอบพวกเขาด้วยสีหน้าไม่พอใจ เมื่อเห็นว่ากลุ่มคนสองกลุ่มกำลังจะมีความขัดแย้งก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปในหมู่บ้าน เสียงแหบห้าวก็ดังขึ้นจากระยะไกล พอแล้วมีปัญหาอะไร ชาวบ้านก้มศีรษะลงทีละคนเมื่อเห็นคนมา คนที่ทุบเลนก็เรียกแม่ย่าด้วยความเคารพ กู่จือซางหรี่ตาลงเล็กน้อย และมองไปที่หญิงชราที่สวมชุดประจำเผ่าและเครื่องประดับทองและเงิน หญิงชราตัวเตี้ยและก้มลงพิงไม้ค้ำ ผิวบนใบหน้าของเธอเหมือนเปลือกเมื่อยไม่ผมสีขาวบริสุทธิ์ของเธอก็เพียงพอที่จะบ่งบอกอายุของเธอได้ สิ่งที่ทำให้กูจือซางกังวลก็คือใบหน้าของหญิงชราไม่สามารถมองเห็นเส้นโชคลาภและเส้นชีวิตได้ ซึ่งควรจะถูกซ่อนไว้ด้วยวิธีการพิเศษบางอย่าง นี่คือแม่มด ชายคนนั้นยังคงแสดงอารมณ์ชี้ไปที่กลุ่มรายการและตะโกนเป็นภาษาท้องถิ่น แต่หญิงชรากระแทกไม้ค้ำของเขาและหยุดเขาอย่างรุนแรง คุณยังโกรธแค้นอยู่ คุณต้องการที่จะพลาดฤกษ์หรือไม่ เธอหันศีรษะไปมองทุกคนอย่างเย็นชาจากนั้นเปลี่ยนเป็นภาษาจีนกลาง พวกคุณไม่อยากถ่ายรายการแล้วหรือ เข้ามาสิ ลี่เฉิงเหอต้องการถามเกี่ยวกับการชดเชยเลนที่เสียหายจริงๆ แต่เมื่อมองดูชาวบ้านรอบๆตัวเขา เขาก็กลืนคำพูดลงคออย่างขมขื่น แม้ว่าหญิงชราจะปล่อยให้ทีมงานรายการเดินไปรอบๆอย่างสบายๆ แต่ทั้งเจ้าหน้าที่และผู้เข้าแข่งขันก็รู้สึกหวาดกลัวหลังจากประสบกับเหตุการณ์เมื่อครู่ เจ้าของบ้านหลิวเกี้ยงเดินมาหาด้วยรอยยิ้ม เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยแต่เราได้สื่อสารกับแม่ย่าหัวหน้าหมู่บ้านที่นี่แล้ว เวลานี้ใกล้จะ1 ทุ่มแล้วท้องฟ้าเหลือแสงอุ่นๆเพียงเล็กน้อย เมื่อถึงเวลาชาวบ้านก็จุดคบเพลิง แม่ย่าหัวหน้าหมู่บ้านเม้มปากและพูดอย่างเย็นชา วันนี้เป็นพิธีอวยพรที่สำคัญในหมู่บ้านของเรา นี่เป็นประเพณีของหมู่บ้าน คุณสามารถชมได้จากด้านข้าง แต่คุณต้องไม่ส่งเสียงดังรบกวนพิธีอวยพรและอย่าถามอะไร หลี่เฉิงเหอรับคำครั้งแล้วครั้งเล่าและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่และผู้เล่นคนอื่น เวลา1 ทุ่มผู้คนในหมู่บ้านเกือบทั้งหมดออกมาจากบ้านของตน และมาที่ลานโล่งตรงกลางพร้อมคบไฟในมือ แม่ย่าหัวหน้าหมู่บ้านสวมผ้าสีแดงเข้มและเครื่องเงินหนักบนศีรษะของเธอ ถือชามในมือของเธอซึ่งมีเลือดของสัตว์ชนิดหนึ่ง เธออยู่บนพื้นโดยได้รับแรงสนับสนุนจากคนที่อยู่ข้างๆตัวสั่นเทา และว่าสัญลักษณ์บนพื้นที่เต็มไปด้วยเลือด สัญลักษณ์แปลกๆแต่ละอันล้วนมีความลึกลับเป็นพิเศษภายใต้แสงไฟ หลังจากวาดเสร็จเธอเอาแต่ลูบหน้าอกหลับตาแน่นและพึมพำเป็นคำพูด ผู้แข่งขันหมายเลข5ที่จ่ายเงินให้ชาวบ้านข้างนอกเพื่อนำทาง เขาไม่มีทักษะทางจิต แค่คิดว่ามันสนุกที่ได้ไปแสดง เขาคิดว่าการแสดงเป็นสคริปต์และเขาไม่เคยปิดบังว่าเขาซื้อคำตอบ แต่ตั้งแต่เข้ามาในหมู่บ้านนี้สีหน้าของเขาก็ไม่กลับมาเป็นปกติ เขาพึมพำเบาๆในขณะนี้ ที่นี่มันแปลกเกินไป ฉันคิดว่าชาวบ้านพวกนี้อันตรายมากเราออกไปได้ไหม ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดต่างก็หวาดกลัวและอยากรู้อยากเห็นเช่นกัน ทันใดนั้นหญิงชราก็กรีดร้องเสียงดังและร้องเพลงบูชายัญที่ไม่มีใครเข้าใจ หลังจากนั้นชาวบ้านคนหนึ่งนำทารก4 คนมาห่อตัวที่ใกล้กองไฟ เสียงร้องของทารกดังมาก พวกเขาถูกวางไว้กลางพื้นที่เปิดโล่งทีละคน หญิงชราเขย่าฝ่ามือที่หยาบและแห้งของเธอในขณะที่อวยพรให้กับพวกเขา กู่จือซางสามารถมองเห็นใบหน้าเล็กๆกับเปลวไฟได้จากระยะไกล เด็กเหล่านั้นน่าจะเพิ่งเกิดได้ไม่นาน บางคนหน้าอ้วนลืมตาแล้วและบางคนก็ยังเล็กมาก เธอสามารถเข้าใจเพลงบูชายัญที่ร้องโดยหญิงชรา ไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่หวาดกลัว เป็นเพลงบวงสรวงชนิดหนึ่งเพื่อขอพรจากทวยเทพในสมัยโบราณและไม่ใช่สิ่งที่เสียหาย แม่มดชรากำลังสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าภูเขาเพื่อปกป้องชาวบ้านของเธอ ในสายตาของผู้คนจากหมู่บ้านอื่นที่นี่เป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งโดยเทพเจ้าบนภูเขา แต่เห็นได้ชัดว่าชาวบ้านไม่คิดเช่นนั้นพวกเขาศรัทธาในเทพเจ้าขุนเขา และคิดว่าเทพเจ้าแห่งขุนเขาจะให้พรแก่พวกเขาได้ แค่พรมันฟังแปลกๆไปหน่อยนั่นคือ ฉันไม่ต้องการให้เด็กๆเหล่านี้ประสบความสำเร็จในการเรียนและมีชีวิตที่ยืนยาว แต่ฉันแค่ขอให้พวกเขาเติบโตอย่างแข็งแรง และกลายเป็นพลเมืองที่ซื่อสัตย์ของ ต้าซาน ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงบางสิ่งรวมกับใบหน้าที่แปลกๆทัศนคติที่ประหลาดของชาวบ้านเหล่านี้ ความคิดที่น่าตกใจปรากฏขึ้นในใจของเธอ กู่จือซางระงับการคาดเดาในใจของเธอ พรบูชายัญใช้เวลาไม่นานและจบลงภายใน10 นาที เด็กทั้งสี่ที่ถูกหามออกมาพวกเขาเงียบและพลอยหลับไป และได้รับการอบกอดจากพ่อแม่ของพวกเขา ในธรรมศาลาที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน คบเพลิงและตะเกียงน้ำมันกำลังจุดอยู่ในห้อง มีเพียงตะเกียงสีเหลืองสลัวๆที่อยู่เหนือหัวเท่านั้น นอกจากผู้เข้าแข่งขันและเจ้าหน้าที่แล้ว แม่ย่าของผู้ใหญ่บ้านยังนั่งอยู่ในที่นั่งหลักของหอประชุม รอบตัวเธอมีชายหญิงหลายคนในหมู่บ้าน ซึ่งกำลังเฝ้าดูทีมงานรายการในห้องด้วยสายตาระแวดระวัง แม่มดชราถอดเครื่องเงินบนศีรษะออกและยังคงสวมชุดบูชายัญอยู่ เธอพูดอย่างกระวนกระวายใจว่า พวกคุณจะถ่ายทำเสร็จเมื่อไหร่